วันนี้พามาดูตำปลาย่างอาหารท้องถิ่นของคนจังหวัดระยองกันตำปลาย่างเนี่ยเป็นอาหารโบราณนะครับกินกับข้าวมันเป็นข้าวที่หุงด้วยกะทินะครับไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าอันดับแรกเลยนะครับอันนี้นะครับใส่ปลาย่างลงไปปลาย่างเป็นเนื้อปลาย่างใส่พริกขี้หนูลงไปแล้วก็ตามด้วยกระปุกนี้เลยนะครับกะปิของชาวระยองเป็นกะปิเขาบอกกะปิทำเองนะครับทำจากเคยแท้ๆเลยใส่ลงไปขนาดนี้แล้วก็ตำตำตำให้มันเข้ากันนะครับมันก็จะเคละๆแบบนี้ส้มตำแบบนี้มันจะไม่มีน้ำนะครับใส่ถั่วฝักยาวลงไปตามด้วยมะละกอขูดมะละกอสับอันนี้มะละกอสับนะครับจะกรอบแบบขูดหน่อยนึงแล้วก็ค่อยๆแบบเขาเรียกอะไรอะเคี่ยๆคลุกๆออกไปนะฮะจนมันเข้าที่แล้วก็ตักใส่จานแบบนี้เลยนะครับตำปลาย่างของจังหวัดระยองส้มตำแบบนี้จะไม่มีน้ำนะครับจะเป็นแบบเคละๆคลุกคลิกแบบนี้กินกับข้าวมันหอมๆเป็นข้าวที่หุงกับกะทิแล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็คือกินกับยอดมะระนะครับแล้วก็ ทีเด็ดอีกอย่างก็คือผักชีน้ำแบบนี้รับรองนะครับได้ชิมแล้วจะติดใจตำปลาย่าง